สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มีข่าวสารการอัปเดต เอ่อ เป็น ซอฟต์แวร์ของ Apple เพื่อนๆที่ใช้ iPad สามารถอัปเดต iOS iPadOS ตัวใหม่ล่าสุด เป็น iPadOS สิบเจ็ดจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ เพื่อนๆสามารถอัปเดตได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รายการอัปเดตนี้มาพร้อมกับ อีโมจิใหม่ แล้วก็ข้อความ ถอดเสียง ใน Apple Podcast แล้วก็มีคุณสมบัติใหม่ๆ แล้วก็มีการแก้ไขข้อบกพร่อง แล้วก็ เป็นการแก้ไขบั๊ก แล้วก็ราย แล้วก็อัปเดตความปลอดภัย ล่าสุด เพื่อนๆสามารถอัปเดต แล้วก็ติดตั้งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการ อัปเดต แล้วก็ติดตั้งกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ส่วน iPad ที่ผมใช้เป็น iPad Gen หก ยังสามารถได้อัปเดต iPadOS สิบเจ็ดจุดสี่จุดหนึ่ง ยังเป็น iPad ที่ยังได้ไปต่อใน iOS สิบเจ็ดจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ การอัปเดต iPadOS แต่ละครั้งอาจจะใช้เวลานานประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที เราจะไม่อัปเดตให้เพื่อนๆดูจนจบ แต่เพื่อนๆสามารถอัปเดตกันได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบข่าวสารการอัปเดต มือถือและแท็บเล็ตแบบนี้ให้เพื่อนๆกดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ